ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะมาหาพ่อยมนะคะพ่อยมนี่เพิ่นเป็นเพื่อนกับช่างคมนะคะช่างคมเพิ่นซ่อมรถนะคะ เพิ่นถูกมาแล้วสองงวดซ้อนนะคะ ส่วนมากเป็นลางนะคะ งวดที่ผ่านมานี่65หางเดียวจังๆนะคะ งวดนี้พ่อยมบอกว่าเลขช่างคมมาแล้วนะคะ เพื่อนกันนะคะมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจะ เอามาแบ่งปัน FC นะคะ แต่ว่าพ่อยมนี่เพิ่นเป็นคนปวดหลังนะคะ เพิ่นลุกบ่ได้เพิ่นนอนอย่างเดียวนะคะ เพิ่นนอนเพิ่นปวดหลัง เพิ่นก็จะแบ่งปัน FC นะคะ เพิ่นว่าปวดหลังปานใดเพิ่นก็สิเว้านะคะ ว่าเลขตัวใดไปฟังนำกันเลยค่ะ ตอน
เลยคุยกัน <coughs> ว่า รีบไปเลยแวะ
จ้าจ้าช่างคม
สิไปส่งยายไปเฮ็ดงานโรงแรมมาเลยแวะ
พ่อแล้วปวดหลังแล้วนอนอย่าวางสั่นจังซี่เด้อพี่น้องเพิ่นนอนเว้านะคะ เพิ่นปวดหลังแห้ง ข้างหลังนี่เพิ่นกินข้าวกันเพิ่นโซกันแห้งจักหน่อยบ่เป็นหยังอันช่างคมที่มาที่ไปนี่เพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังก็พอ
ลงกึ่งลงกึ่ง
ลงกึ่ง
ลงกึ่งรถยนต์เฮาใหญ่ใหญ่นี่ล่ะ
บ่ค่ะ เลขเพิ่นถือมาจากงวดแล้ว
สองงวดซ้อนแล้วเด้แต่ว่างวดนี้เราเว้ากันอยู่ว่ามันสิซ้ำบ่ลุงเฮาว่าซั่น
อันงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกพ่อโตใดค่ะ
หกหาวังผ่านมา
65ได้หลายปานใดบัดนี้
ให้เพิ่นได้หลายแล้วเพิ่น เจ้าของมันซื้อตัว64
เอ้าเพิ่นซื้อเพิ่นบอก65พ่อคือไปซื้อ 64
เอ้า พ่อเป็นคนบ่เสียคนบ่มัก
โอ้
มาบอกมาแม่นของเขาอีหลี
ย น่าสิรับหูรับตาซื้อแน่นอนเลขหางเดียวแหม
ก็เลยซื้อแต่เลขรถเจ้าของนี่ แล้วก็ว่าหกลางหกลาง
หกลาง เพิ่นให้จักคู่งวดว่าหั่น
เอาคู่เดียว
คู่เดียว65เลย
6556เลย
ปาดเพิ่นบ่ได้หลายอยู่ติผู้เพิ่นนี่
เพิ่นก็ถือ เหมือน1,000อยู่บ่
ปาด
ซื้อตารางเลยบ่ซื้อบนเด้
ปาดเลขเพิ่นคือแน่นอนเด้
เลขเพิ่น มันสิเป็นแต่เลขล่าง
เรางวด
งวดนี้
71เพิ่นถือหลายปานใดพ่อ
งวด71ถึก300นี่นะ
โอ้งวด 71
เพราะว่าเพิ่นเป็นนัก73 1,000
โอ้แสดงว่าเพิ่นได้มา 71กับ 73
ก็ได้มันสิมี เลขมันสิเป็น กล้วยกันมีสามตัวละ
ค่ะ
ตัวมันเด่นมันสิอยู่เทิงหัวแล้วว่า
จ้า
งวดนี้ เราได้แล้ว
ของวันนี้มาแล้ว
มาแล้ว
เอาว่าเป็นตำยับนะ
เด็ดแปดเลยงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่น
เด็ด8
สิเท เลขแปดมันสิอยู่หัว
ค่ะ
มีแปดมีเก้ามีหนึ่งเราสิซื้อ89ตัวเดียว9889
งวดนี้89 98ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโล มีเท่านั้นละ
งวดนี้89หางเดียว
หางเดียวเลย 89
งวด 71น่ะมาสองคูณบ่ค่ะหนูฟังผิดบ่ว่า 71กับ73
แต่ว่าแปด 71จะงวดนี้มันจะมี89กับ81มันจะเป็น89กับหนึ่งอยู่นี่มังเหลี่ยมเนี่ย
อื
แต่ว่าเรา 81เราบ่มักเราสิใส่89ตัวเดียว
ม ค่ะถ้าสิเว้าแปลนๆน่ะมันมี89กับ8
คนบ่ฟังคมคน
81เป็นตัวกันบ่
ครับ
แต่ว่าตัวเราสิเทกระจาดคือ89
89ส่วนมากมันที่ออกมุมทางซ้าย
อืม
เลขเพิ่นสิวางคือสามเหลี่ยมเลยแม่นบ่จ้ะ
ว่างสามเหลี่ยม
โตหัวสุดนี่คือแปดแม่นบ่จ้ะ
ตัวใดอยู่หัวนั่นเราเด่นตัวนั้น
อืม
ป้าดงวดว่าหันเพิ่นได้เป็นพันเลยไหมคะ
ในหันมันมี6มี5มี2
อืม
เราบ่เกาเลยตัวนี้เราเกาแต่6 5อย่างเดียว
ป้าดได้เป็นพันเลย65
เราซื้อนักเท่านั้นแต่ว่าบ่ซื้อหลายตัวดอกนักๆเอา
หนูก็ได้ยินพอเว้าแต่ว่าสร้างคมสร้างคมหนูก็นึกว่าสร้างคมอยู่ในท้องยูทูบบ่ได้สร้างคมอำเภอเฮานี่ตัวเนี่ยซั่น
เจ้ เออ
ได้ยินแม่ผมว่าไปหาเพิ่นบ่ได้เพิ่นให้แม่นบ่ค่ะพ่อ
อยู่ข้าง ไว้เราคนเว้าบ่เข้าหูคนเด้เว้าเราปูเป๊กปูเป๊กไปเลยเด้
เอ้า เว้าบ่เข้าหูคนจังได๋สิกล้าไปใกล้เพิ่น
เฮ็ดรถนี่ เฮ็ดรถคือกันคันว่าแพงกันนี้จะมาเฮ็ด
อืม
สิ เราเว้าคือประยุทธ์น่ะ
อ๋อ
จนใส่ซีเล่าประยุทธ์พุ่นละ
บ่ค่ะ ถ้าหนูไปเพิ่นสิเว้านำบ่
ก็สิเว้านำอยู่แต่เรา
แล้วสิบ่มีเวลาแม่นบ่ค่ะ
สิ ถ้าไปท่วมเราเฮ็ดรถเฮ็ดหยังเราสิบ่หัวซ่าไผ
ก็บ่เป็นหยังค่ะพ่อคันเพิ่นบ่มีเวลาพ่อเอาแนวทางเพิ่นมาให้ FC ก็ได้มาให้นนทิยาสัมภาษณ์ก็ได้ แต่ว่าคันเพิ่นโชคดีมันเพิ่นก็ คอยไปแบ่งน้ำใจให้พ่อเราก็ได้เพิ่นซ่อมรถเพิ่นบ่มีเวลามันบ่ค่ะสร้างคม
เวลา
เท่ากับว่างวดนี้เพิ่นให้89โตเน้นเลย89ตัวรองคือ81มันบ่ค่ะนนทิยาฟังถูกบ่
วางสั้นละ
นะคะพอแล้วปวดหลังแห้งแล้วบ่ลุกเด้อค่ะ
มี 8มี 9มี1
อืม จับสองคู่คือ89กับ81
โอ้บุญเล่าเว้าเหมือนกันแล้วว่า <coughs> 81บ่เดียวคมบ่อยยังมาเว้า89อย่างเดียวแล้วว่า
อืม
89 98ก็พอแล้วว่าซั่น
จ้า หางเดียวโคโลเลย
แต่เก่านี่ซั่นละ
เราก็เลขเล่านี่สิเน้นล่างตลอดแมันบ่พ่อ
มันออกตาราง
อืม
สิแม่นบ่รอบนี้
นอนสต็อปนั่น เราสรุปว่าพ่อย่อมสิซื้อน้ำเพิ่นบ่ค่ะงวดนี้
กันแล้วว่าเอาน้ำกันนะว่านี่ว่าดิ
อ๋อเอาน้ำกัน
ที่ลองเบิ่งอยู่ ข่อยว่าบ่เสียเจ้าดอกข่อยสิเสียเจ้ารอบนี้ล่ะเลยว่าจั่งซี้
อื ม
มันสิแม่นบ่
เพิ่นให้ซื้อ89ล่างอย่างเดียว
อย่าไปซื้อตัวอื่นลุงยมมาซั่น ใส่ 89เลยห้องข่อย
อ๋อ 81คือโตกันแล้วถ้าผู้ใดสิซื้อบ่ซื้อแต่ว่าโตกัน
แต่ว่าเจ้าของก็สิซื้อไว้อยู่81
แต่ว่าสร้างคมนี่เพิ่นสิทุ่ม89อย่างเดียวแมันบ่ค่ะพ่อ
กันไว้อยู่ 89
เลขหางเดียวนี่เป็นตามันอยู่เด้เนาะพ่อถ้าเลขเพิ่นเข้ามาส่วนมากเป็นล่างแมันบ่ค่ะ
ส่วนมากเป็นล่าง
บ่ค่อยเป็นบนแมันบ่ค่ะ
บ่ให้เป็นบน
อืม
ถือเลขดูก็ยังไงต่อ
บ่ค่ะ เลขก็มีแต่ซ้ำนั้นแมันบ่เลขเพิ่น
มีเท่านั้น
พ่อไปหาเพิ่นทุกงวดบ่
แต่ว่ามีผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าเราก็ แต้มไปนำอยู่ตัวละร้อยแล้วยังอยู่ซุ่มตัวเลขคนอื่นบ้านอื่นน่ะ
แล้วพ่อย่อมไปหาสร้างคมทุกงวดบ่ค่ะ
ไปซุมื้อ
ออกไปทุกมื้อ
นะครับย้ายก็แวะเล่าเราคุยกันเลี้ยงเลขเลี้ยง
อื นะคะ สรุปว่าในคลิปเพิ่นว่างวดนี้ทุ่มเลยคือ89ตกกันคือ81นะคะแต่นนทิยาขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ ขอบคุณพ่อยมหลายๆเด้อค่ะ เพิ่นเปิดหลังปวดแอวคันดาดได้เพิ่นก็แบ่งปันคือเก่าเพิ่นลุกบ่ได้นะคะอย่าว่าเพิ่นเด้อค่ะนะคะเพิ่นก็แบ่งปันคือเก่าเดี๋ยวใกล้ๆมื้อ
อากาศมันร้อนบ่อยากลุกนั่งดอก
เพิ่นให้คลิปเดียวให้เที่ยเดียวแล้วเลยแม่นบ่ค่ะ
แล้วเลย
บ่ให้หลายเที่ย
บ่ลำไรเพิ่น
นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นให้เที่ยเดียว
ไปงานมื้อนั้นก็เราก็บอก หกหาหัวพญาลำเนี่ยก็ นั่งรถนำกันกับเพิ่นเจ้าของก็ขี่คันนี้
จ้า จ้า
ลุงลำผมก็บอกอยู่เด้65 65นำทางอยู่
จะเสียดายเนาะ
เพิ่นนั่นเพิ่นว่ามักอยู่หกบ่มักห้าเพราะว่า ออกมาแม่นอีหลี
ออกแบบบ่ได้กลับเลยเนาะพ่อเนาะ
เสียดาย
พ่อยมก็บ่ได้จักบาทเลยบ่ค่ะ
โอ้ย
คนบ่มักเนาะ
เจ้าของเป็นคนคันว่าตัวใดก็ตัวนั้นโลดมันเป็นนิสัยได้ เราคือกัน
บ่ค่ะ
ใส่เดียวกันเด้อเอาผม คันว่าโป๊กก็โป๊กโลดบ่ต้องกลับ
อะแล้วงวดนี้เพิ่นก็สิบ่กลับคือกันบ่ค่ะ
จักแล้ว ห้วยกลับในแม่ก็บอกกันอยู่แล้วว่า
จ้า
ใส่ก็ไปเลย988 89 98แต่ว่า8อยู่เทิง8มันเป็นตัวแลนเป็นหลักสิบแล้วก็
แต่ว่าย้ำนี่เป็นเลขล่างมันบ่ค่ะพ่อ
ล่างอย่างเดียว
นะคะพ่อยมเพิ่นก็ว่าเป็นเลขล่างเด้อค่ะโตเน้นๆคือ89โตกันคือ81นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณพ่อยมหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางของสังคมมาแบ่งปันนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเพื่อนกันสังคมนี่จะเป็นสร้างกึ่งซ่อมรถบ่มีเวลาคุยกับไผนะคะแล้วนนทิยาก็บ่สนิทเพิ่นเพิ่นว่าเอาให้พ่อยมมาเว้าแทนก็ได้นะคะ ขอบคุณพ่อหลายๆงวดนี้ก็ขอให้พ่อโชคดีกับแนวทางของสังคมนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสรุปนะคะนนทิยาสรุปเลขพ่อยมนะคะ เลขพ่อยมนี่ พ่อยมเลขสังคมนี่นะคะเพิ่นเอามาลงนะคะ เขามาแล้ว2งวดซ้อนงวดที่ผ่านมานี่65ตรงๆงวดนี้เพิ่นเน้นที่89นะคะ ตัวรอง81นะคะ เป็นงวดวันที่16พฤษภาคม2566นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ